นะครับ เราก็จะมา เริ่มทำการ อ่านค่าไมโครมิเตอร์นะครับ ไมโครมิเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นไมโครมิเตอร์สเกล นะครับ 0.01 มิลลิเมตรนะครับเป็นการอ่านค่าไมโครมิเตอร์ 0.01 มิลลิเมตร นะครับ ทีนี้เราจะเริ่มทำการอ่านค่านะครับก่อนอื่นเราจะต้องมาตรวจเช็คว่าค่า ไมโครมิเตอร์ของเรานะครับ มัน อยู่ใน สเกลที่ตรงไหมนะครับคำว่าที่ตรงก็คือเราจะสังเกต นะครับเห็นขีดเลข0นะครับที่ สเกลเลื่อนนะครับที่ปลอกสเกลนะครับขีดเลข0ตรงนี้นะครับจะต้องตรง เส้น ของที่สเกลหลัก นะครับจะต้องตรงเส้นของเส้นที่สเกลหลัก โดยนะครับโดยการเรา หมุนดูนะครับหมุนดูว่ามันตรงไหมนะครับพอเราสุดก็คือ ที่ก้านกระทบจะได้ยินเสียงแกกๆจะไม่สามารถที่จะหมุนต่อไปได้ดังนั้น ที่ปากของ ไมโครมิเตอร์ตรงนี้นะครับค่าก็จะเป็น 00 นะครับ 0.00 มิลลิเมตรก็คือไม่มีค่าก็คือไม่มีค่าช่องว่างตรงนี้นะครับไม่เกิดขึ้น นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าไมโครตัวนี้นะครับ ที่เรายังไม่ทำการปรับนะครับเวลาเราหมุนปุ๊บสุดออกปุ๊บ ขีดของ เลข0นะครับ ขีดของเลข0ตรงนี้นะครับจะไม่ตรงขีดของ เส้นแบ่งครึ่งของ ที่สเกลหลักนะครับที่เป็นเส้นแกนยาวๆตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราจะต้องทำการปรับ ด้วย ประแจนะครับเขาเรียกว่าประแจปรับ นะครับ ตัวนี้นะครับเราต้องมาปรับ นะครับตัวที่ร่องของไมโครมิเตอร์เพื่อที่จะปรับให้ แกนตัวนี้นะครับ มันตรงเส้นเลข0นะครับเราก็หมุน ได้สองฝั่งนะครับจะหมุน ไปข้างหน้าหรือหมุนไปข้างหลังแต่สมมุติว่าวันนี้เราปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ ไมโครมิเตอร์ตัวนี้นะครับเราจะมาเริ่มทำการ สอนวิธีการอ่านค่า ตอนนี้ค่าของไมโครมิเตอร์ นะครับ จะเป็นศูนย์อยู่ก็คือช่องว่างที่เกิดขึ้น ดังนั้นหลักการวัดของเราก็คือเวลาเราจะวัดงาน นะครับก็คือเราจะถอยมิเตอร์เราจะถอยไมโครมิเตอร์ ของเราถอยให้ปาก ที่ไมโครมิเตอร์ตรงนี้นะครับ ให้มันขยายออกก็คือให้มันโตกว่าชิ้นงานที่เราจะไปสวมใส่แต่ทีนี้เวลาเราจะมาอ่านค่านะครับเราจะมาอ่านค่าตรงนี้ นะครับดังนั้นเริ่มต้นการฝึกวิธีการอ่านค่านะครับเรามาดูที่ สเกล หลักก่อนนะครับจะหมุนออกมาให้เห็น สเกลหลักนะครับ ที่สเกลหลักไมโครมิเตอร์ตัวนี้วัดค่าได้สูงสุดก็คือ นะครับ เนี่ยนะครับ25มิลลิเมตร นะครับเรามาดูตัวเลขที่ สเกลหลักก่อนนะครับ เรามาดูตัวเลขที่สเกลหลักก่อนนะครับเราหมุนออกไปสุดจนถึงที่25มิลลิเมตรเลยนะครับ25มิลลิเมตร นะครับ โอเคนะครับเราจะเห็นเส้น นะครับเราจะเห็นเส้นของ เนี่ยตรงนี้นะครับ ขีดที่ตรง25มิลลิเมตร นะครับเราก็ไล่มาตั้งแต่ขีดเลข0นะครับขีดเลข0มาเลข5เลข10เลข15เลข20เลข25นะครับเราจะเห็นเส้นแต่ละเส้นที่อยู่บนสเกลหลักของ ปลอก ไมโครมิเตอร์ นะครับซึ่งจากเลข0มาหาเลข5เขาก็จะมีทั้งหมดอยู่6ขีดมีทั้งหมดอยู่5ขีดนะครับดังนั้นแต่ละขีดก็จะมีเท่ากับ1มิลลิเมตรนะครับก็ขีดแรกก็จะเป็น1มิลลิเมตร2มิลลิเมตร3มิลลิเมตร4มิลลิเมตรพอมาถึงเลข5ก็จะเท่ากับ5มิลลิเมตรเราก็นับมาเรื่อยๆจนถึง นะครับเลข25นะครับก็คือ25มิลลิเมตรนะครับทีนี้25มิลลิเมตรอยู่ยังไงนะครับก็คือ นะครับ เส้นของ ปลอกเลื่อนของตัวของเลข0ตรงนี้นะครับ ก็จะตรงเส้น นะครับเราจะเห็นเส้นแท่งยาวๆนี้นะครับ เราก็จะเห็น ปลอกของ นะครับปลอกเลื่อนก็จะตรงเส้นที่25นะครับเส้นที่25ก็จะเป็น25มิลลิเมตร นะครับดังนั้นช่องว่างที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือ นะครับ25มิลลิเมตร นะครับอันนี้คือเราเลื่อนออกมาให้สุดให้เราเห็นที่ สเกลของสเกลหลัก นะครับ ทีนี้ถ้ากรณีเรา จะ วัดชิ้นงานนะครับก็คือเราจะหมุนชิ้นงานก็คือเราจะหมุนที่ก้านกระทบตรงนี้นะครับหมุนเข้าเพื่อให้ นะครับ เพื่อให้แกนวัดนะครับ มันมากระทบกับชิ้นงานนะครับ ซึ่งชิ้นงานเราก็จะวางไว้กับแกนรับตรงนี้นะครับ แกนรับตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแกนวัดก็จะเวลาเราหมุนเข้าแกนวัดก็จะหมุนเข้ามาเรื่อยๆ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ไมโครของเราช่องว่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือ 25 มิลลิเมตร นะครับ ทีนี้เวลาเราจะทำการวัดเราจะหมุนเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ เราหมุนเข้ามานะครับ พอหมุนเข้ามาอย่างสมมติว่าหมุนเราหมุนเข้ามา1ขีดนะครับ หลังขีด นะครับ ที่ เลยขีดเลข0มาขีดหนึ่งเราหมุนถอยหลัง ดังนั้นค่าช่องว่างตรงนี้ก็จะลดลงจะไม่เหลือ 25 เหมือนเดิมแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือแค่ 24 นะครับ ส่วน 24 จุดเราก็จะมาดูที่ ปลอกเลื่อนตรงนี้นะครับ ที่ปลอกเลื่อนตรงนี้ ที่ปลอกเลื่อนตรงนี้เขาจะมีเลขนะครับ ตั้งแต่เลข0นะครับ เลข0วนมานะครับ อ้อมมา1รอบก็คือจากวนกลับมาที่ 25 แล้วก็มาเลข0อีก1ครั้ง ดังนั้นการหมุน1รอบ นะครับ การหมุน1รอบ นะครับ ก็จะลดลงก็คือ 0.50 มิลลิเมตรนะครับ ดังนั้นแต่ละขีดที่ปลอกเลื่อน นะครับ เขาก็จะมีค่าเท่ากับ 0.01 มิลลิเมตรเหมือนกับตามที่ ตัวของไมโครตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือค่าของ ไมโคร 0.01 มิลลิเมตรก็คืออยู่ที่ ปลอกเลื่อนตรงนี้นะครับ เราหมุนให้ขีดของเลข0กลับมาอยู่ที่ 25 มิลเหมือนเดิม นะครับ ทีนี้ถ้าเราหมุนวัดงานเราหมุนงานลดลงนะครับ ถ้ามา เลข 45 นะครับ ก็จากเลข0มานะครับ จากเลข0มาหา 45 ก็จะเท่ากับ นะครับ 5 มิลลิเมตร นะครับ ก็คือ 5 มิลลิเมตร ดังนั้นงานของเราก็จะเหลืออยู่ที่ นะครับ ช่องว่างที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ที่ 24.95 มิลลิเมตร นะครับ เราหมุนต่อไปเรื่อยๆนะครับ หมุนมานะครับ ก่อนจะถึงเลข0นะครับ แค่ขีดเดียวนะครับ ยังไม่ครบ1รอบนะครับ เราหมุนมาเมื่อกี้ยังไม่ครบ1รอบนะครับ ก็จะมาค้างอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นงาน ช่องว่างที่ หมุนเข้ามาช่องว่างตรงนี้ก็จะลดเหลือลงแค่ นะครับ เราจะเหลือ40เราจะเหลือ 24.95 นะครับเราจะเหลือ24จุดเราก็เอาในส่วนของส่วนที่เราหมุนลดลงมาเมื่อกี้มาลบนะครับ ดังนั้นเรางานตรงนี้ก็จะเหลือ 24 จุด นะครับ51นะครับ 24.51 ถ้าเราหมุนมาตรงเลข0ครบ1รอบพอดี ก็จะได้ครึ่งหนึ่งของ1มิลลิเมตรนะครับดังนั้นงานช่องว่างตรงนี้ก็จะเหลือ 24.50 นะครับ ถ้าเราหมุนไปอีก1รอบนะครับ ถ้าเราหมุนไปอีก1รอบ เลข0วนกลับมาอยู่ที่เดิม นะครับเลข0กลับมาอยู่ที่เดิมตรงเส้น ที่สเกลหลักเส้นยาวๆที่สเกลหลัก งาน ช่องว่างตรงนี้ก็จะเหลือ นะครับ24มิลลิเมตร นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปเริ่มตั้งแต่ สเกลที่อยู่เลข0นะครับเราจะหมุนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จน ช่องว่างจะไม่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะกลับไป นับถอยหลังเมื่อกี้เรานับเดินหน้านะครับ หมุนมาเรื่อยๆก่อนนะครับ งานที่เราจะวัดก็จะลดลงลดลงนะครับจนเท่ากับชิ้นงานจริงที่เราจะ ทำการวัด นะครับถ้าเราหมุนมาสุดเลย จนก้านวัดมากระทบกับก้านรับ ก็คือสุดแล้วนะครับไม่สามารถที่จะหมุนต่อไปได้ นะครับไม่สามารถที่จะหมุนต่อไปได้ ดังนั้นค่าตรงนี้ก็จะเป็น0นะครับ 0.00 มิลลิเมตรทีนี้ถ้าเราหมุนถอยหลัง เพื่อที่จะเปิดให้มันกว้างขึ้นนะครับเพื่อที่จะเอาชิ้นงานเข้าไป สอดใส่ตรง ที่เราจะทำการวัด นะครับ หมุนถอยมานะครับ1ขีด นะครับ ก็จะเริ่มเกิดช่องว่างนะครับก็จะเริ่มเกิดช่องว่างหมุนถอยขึ้นมา1ขีดช่องว่างที่จะเกิดขึ้นก็คือ 0.01 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเราหมุนมาขีดให้ขีดเลข5ตรงเส้นตรงนี้นะครับ ช่องว่างที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือ 0.05 มิลลิเมตรนะครับเราหมุน จนจะครบ1รอบเลยนะครับ หมุนจนจะครบ1รอบ นะครับ นะครับมาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้แต่ยังไม่ครบ1รอบนะครับถ้า1รอบก็คือ ขีดเลข0จะมาตรง นี้พอดีนะครับแต่ตอนนี้ อีกขีดหนึ่งจะถึงเลข0ก็ยังไม่ครบ1รอบก็คือเราจะนับมานะครับ ไล่มาตั้งแต่ 0.45 นะครับ นับมานะครับ แต่ละขีดก็คือเขาจะมีค่าเท่ากับ1มิลลิเมตร 0.1 มิลลิเมตร 0.45 0.46 0.47 0.48 0.49 ก็คือตรงนี้นะครับ ยังไม่ถึงเลข0นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น 0.49 ก็คือช่องว่างตรงนี้นะครับ ที่เกิดขึ้นตรงนี้มีค่าเท่ากับ 0.49 มิลลิเมตร ถ้าเราหมุนมาอีกปุ๊บ ตรงเลข0ช่องว่างที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็คือ 0.50 มิลลิเมตรพอดีนะครับ 0.50 มิลลิเมตรพอดี ดังนั้นเราก็จะเริ่มเห็นเส้นแบ่งครึ่งด้านล่างนะครับ ที่เป็นเส้นแบ่งครึ่งของ 1 มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้ถ้าเราหมุนมาปุ๊บ เราก็จะถอยออกมาปุ๊บ ตรงนี้ก็เป็น 0.55 มิลลิเมตร เราจะเริ่มเห็นเส้นแบ่งครึ่งชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เราหมุนมาเลยนะครับ หมุนมา1รอบ หมุนมาอีก1รอบ ให้เลข0กลับมาอยู่นะครับ ตรงขีดตรงนี้พอดีนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ เราก็จะเห็นเส้นด้านบนก็คือขีดแรกเลยก็คือเท่ากับ1มิลลิเมตร อันนี้คือช่องว่างที่เกิดขึ้นคือ1มิลลิเมตรนะครับ สมมติว่าเราจะวัดงานจริงนะครับ เราจะวัดงานจริง แผ่นตัวนี้ที่ถืออยู่นะครับ ตัวเลขนะครับ มีค่าเท่ากับ 0.35 มิลลิเมตรนะครับ ปากช่องว่างตรงนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ1มิลลิเมตรนะครับเนี่ยนะครับ ตรงนี้คือ1มิลลิเมตร ดังนั้นเวลาเราจะวัดงานแผ่นความหนาของแผ่นนี้ก็คือ0 นะครับ ความหนาของแผ่นนี้ก็คือ 0.35 มิลลิเมตร เราจะมาลองทำการวัดดูนะครับ เราก็ใส่แผ่น 0.35 เข้าไปนะครับ เราใช้ใส่แผ่น 0.35 เข้าไปนะครับ จากนี้เราก็จะเริ่มทำการวัดนะครับ ก็คือเราจะมาหมุนที่ตัวก้านกระทบตรงนี้นะครับ ตอนนี้1มิลนะครับ0ตอนนี้ค่าช่องว่างที่เกิดขึ้นก็คือ1มิล แต่แผ่นความหนาที่เรานำไปทำการวัดก็คือ 0.35 มิลลิเมตร ดังนั้นเวลาเราจะวัดงานก็คือเราหมุนเข้าเพื่อที่จะให้นะครับ แกนวัดไปกระทบกับชิ้นงานนะครับ หมุนเข้า พอหมุนไป1ขีดงานที่ช่องว่างนี้จะลดลงก็คือจะเหลือ 0.99 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าหมุนมาหมุนลดลงมาเลข 45 ก็จะเหลือ 0.95 มิลลิเมตรนะครับ เพราะแต่ละช่องก็คือจะมีอยู่ 5 ขีดหรือ 5 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเหลือ 0.90 มิลลิเมตรนะครับ หมุนไปเลยนะครับ แล้วค่อยมาลบลงเอานะครับ หมุนมา1รอบ ครบ1รอบ ตอนนี้ก็จะเหลือช่องว่างที่เกิดขึ้นก็จะเหลือ 0.50 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเหลือ 0.45 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็จะ 0.40 มิลลิเมตรนะครับจะเกือบจะถึงชิ้นงานของเราขนาดชิ้นงานของเราแล้วนะครับ อันนี้ 0. นะครับ พอถ้าชนชิ้นงานปุ๊บนะครับ ชนชิ้นงานปุ๊บเราจะได้ยินเสียง นะครับเราจะได้ยินเสียงการหมุนก็คือไม่สามารถที่จะหมุนต่อไปได้แล้วนะครับ ดังนั้น ถ้าแผ่นของเราตอนนี้ที่เรานำมาทำการวัดก็คือ 0.35 แต่ตอนนี้ไมโครมิเตอร์ของเรา ชนแผ่นแล้วนะครับไม่สามารถที่จะหมุนต่อได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึง 35 นะครับยังไม่ถึง 35 เลยขีด 35 ไป อยู่ 1 ขีดนะครับอยู่ระหว่างกึ่งกลาง 36 กับ 37 นะครับอยู่ระหว่างกึ่งกลาง 36 37 นะครับเราก็อาจจะอ่านได้เป็น 0.36 มิลลิเมตรก็ได้นะครับถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับเพราะว่าแผ่นที่เรานำมาทำการวัด ก็อาจจะมี นะครับพวกคราบสนิมนิดนึงนะครับก็อาจจะมีคราบสนิมนิดนึง แต่ว่าถือว่าค่าก็ใกล้เคียงนะครับก็คือบวกลบนะครับบวกลบอยู่ที่ 0.01 มิลลิเมตรนะครับก็คืออันนี้คือตัวไมโครมิเตอร์ 0.01 มิลลิเมตรเขาก็มีค่าความผิดพลาดของเขาอยู่ที่ 0.01 มิลลิเมตร นะครับอันนี้คือวิธีการ อ่านค่า ไมโครมิเตอร์ นะครับอ่านค่าไมโครมิเตอร์ ลองอีกสักแผ่นหนึ่งนะครับลองอีกสักแผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นที่มัน มีค่าตัวเลข ที่สูงกว่านี้นะครับ แผ่นนี้นะครับ 0.63 มิลลิเมตรนะครับค่าตัวเลขข้างล่างนะครับหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับเราจะเอาใช้ตัวเลขข้างล่างก็คือวัดหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ดังนั้น เราก็จะหมุน นะครับเราก็จะหมุนไมโครมิเตอร์ของเราออกไปเลยครับ1มิลลิเมตร นะครับหมุนมาครึ่งรอบก็ออกมาแล้วครับ 0.5 มิลลิเมตรหรือครึ่งมิลนะครับ หมุนมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็หมุนออกมา1มิลลิเมตรนะครับ แผ่นนี้ นะครับแผ่นนี้ 0.63 มิลลิเมตร ไมโครมิเตอร์เราหมุนออกมา1มิลลิเมตรเราก็ ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ ครับ
ครับคุณอยู่นี่
ก็ ปรับมาว่า1มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เราจะหมุนเข้านะครับ หมุนเข้ามานะครับ ก็จะเหลือ 0.95 มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ 0. นะครับ 80 มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ 0.70 มิลลิเมตร ลดลงมาอีกก็ 0.65 มิลลิเมตร 0. นะครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มทำการอ่านค่าเลยนะครับ ถ้าเส้นที่ เลข 15 นะครับ ก็จะเป็น 0.65 ใช่ไหมครับนะครับ ทีนี้เส้นข้างหลังก็จะเป็นเหลือ 0.64 0.63 แผ่นของเรามัน 0.63 ค่าที่ เลยมาก็คือ 0.64 ดังนั้นก็คือค่าความผิดพลาดนะครับ 0.01 ก็คือเป็นค่าที่ ยอมรับได้นะครับ เป็นค่าที่ยอมรับได้ ดังนั้นค่าที่เราจะอ่านได้จริงๆตอนนี้ก็คือ 0.64 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือ นะครับแผ่นที่เราทำการวัด 0.63 แต่เราอ่านนะครับที่ตัวไมโคร นะครับ เราจะอ่านได้ 0.64 นะครับ ก็ถือว่ายอมรับได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ค่าความคลาดเคลื่อน 0.01 มิลลิเมตร นะครับ อันนี้คือวิธีการอ่านค่าไมโครมิเตอร์นะครับ เป็นไมโครมิเตอร์ นะครับ เป็นไมโครมิเตอร์วัดนอก นะครับ ก็ คงจะ อธิบายให้ ทราบนะครับ การอ่านไมโครมิเตอร์นะครับ ขอบคุณครับ